สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่3ครับ เรามาอยู่วันที่3วันนี้เรามาฉาบปูนอยู่ข้างวัดนี่ช่างเราหนุ่นช่างเรา ยกมือหน่อยครับช่าง ยกมือยกไม้หน่อยครับ ช่าง นี่ไงช่างผมนี่ไงโอ้โหอ่อนแอเพลียแรงเหลือเกิน นี่ครับวัดประเทศลาว ทีมงานเรากำลังกินข้าวกันอยู่ นี่นะครับ อันนี้ต้องจองไว้นะครับ จองไว้ตั้งแต่ทีแรกๆเลยว่าทำกำแพงวัดเนี่ย นี่แล้วเรามาดูนี่กำแพงที่ นากุ้งที่ภูมิสิรินี่ เขาได้ฝากตังมาทำนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาฉาบให้ นี่ครับ นี่ดูบริเวณรอบๆถนนหนทาง นี่ กองทัพต้องเดินด้วย กองทัพต้องเดินด้วย <laughs> นี่ตรงคอนเซปต์ นี่ งานนี่ครับนายช่างเราเดินโยกมาเลยนายช่าง มี น้ำแก้เมื่อยอยู่ครับ เป็นไง นายช่างเราครับนี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมตอนต่อไปว่าจะเป็นจังได